สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่channel Easy Team Live วันนี้นะครับเราจะมาตี อุปกรณ์ 6 ดาวกันนะครับ ในเกม King Arthur Legends Rise นะครับ ผมเล่นเกมนี้มาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย เริ่มจะต้องหาของ 6 ดาวละนะครับ แต่ของ 6 ดาวเนี่ยมันจะ drop ที่ดันมังกรตั้งแต่ชั้น 9 ขึ้นไปนะครับ ที่ชั้น 8 เนี่ยจะมีถึง 5 ดาวเท่านั้นนะ แต่ในส่วนของคนที่ลงมังกรได้แค่ชั้น 8 นะครับ แล้วก็อยากจะได้ของ 6 ดาวนะครับ แล้วก็ จะต้องมาสร้างเองนะครับ การสร้างก็คือเราจะต้องมีไอ้เขาสีแดงเนี่ย แล้วก็ไอ้ เหล็กสีทองนะครับ ขอบทองเนาะ ไอ้ของ 2 อย่างเนี่ยมันจะ drop ที่ดันมังกรนะครับ ชั้น 9 ขึ้นไป ไม่รวมที่มันในกล่องแจกอะไรนะครับ ก็คือถ้าเราจะฟาร์มก็คือจะต้องไปชั้น 9 ให้ได้ แต่ถ้าใครไปชั้น 9 ไม่ได้อะ เราจะได้แค่ หินเหล็กสีฟ้านะครับ แล้วก็เขาสีทองเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราเอาเขาสีทองอ่ะขึ้นไปแลกเป็นเขาสีแดงได้ เหล็กเนี่ยก็เอาขึ้นไปแลกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มชั้น 8 ถ้าใครยังไม่สามารถเป็นมังกรชั้น 9 ใช่ไหม แล้วก็มีตัวแล้วแต่แค่สู้ไม่ได้ก็คือของคุณยังไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะไปอัพดาวพวกอุปกรณ์แล้วก็ ตัวละครด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งอัพดาวม่วงดาวม่วงนะครับ แต่ว่าถ้าไปดาวม่วงดาวม่วงสุดแล้วนะครับ ไม่สามารถได้ก็คือจะต้องหาของ 6 ดาว 5-6 ดาวแล้ว นะมาใช้กัน ก็คือวันนี้ ผมจะมาสร้างของ 6 ดาวนะครับ โดยการสร้างเนี่ย เราจะต้องใช้เขาแดง 30 อัน แล้วก็ เหล็กทอง 20 อันนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้นิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าเราฟาร์มด่านมังกรด่านไหนมันก็จะ drop อยู่ละไอ้ตัวสีเขียวอันนี้นะครับ แต่ในการที่เราไปฟาร์มมังกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้น 8 ชั้น 9 ชั้น 10 นะครับ มันจะ drop แค่เซตนี้นะครับ เซต Attack นะฮะไอ้มังกรตัวแรกเนาะ Attack Critical แล้วก็ความเร็ว แต่ในส่วนของ Damage กับ Hit เนี่ย ไอ้มังกรตัวแรกไม่ drop ให้ มันเหมือนบังคับให้เรามาสร้างเองนะครับ ก็คือใช้เขาของมังกรตัวแรกนี่แหละ นะ แล้วก็มาสร้าง 2 เซตเนี่ย แต่ 3 เซตเนี่ย สามารถไปฟาร์มเอาได้นะครับ แต่ในการสร้างอ่ะคุณอาจจะอยากสร้างคิด เซตโจมตีก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำอ่ะ มาสร้างเซตที่ มันไม่มี drop ดีกว่านะครับ ถ้าคุณมีของนะ สมมุติว่าคุณไปฟาร์มมังกรชั้น 8 ใช่ไหมคุณก็ได้ของประมาณนี้ใช่ไหม แล้วมันจะได้ 4-5 ดาวในมังกรชั้น 8 ใช่ไหมครับ คุณก็เอามาสร้างฮิตหรือไม่ก็เป็น crit damage แทน ก็แล้วแต่คุณจะบิ้วตัวไหนนะครับ แต่ไอของที่เหลือเนี่ยคุณก็ไปฟาร์มเอา ดีกว่านะครับ ถ้าลงชั้น 8 ไหวแล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าอยากได้ 5-6 ดาวก็จะต้องเอาเขาทองอะไปแลกเขาแดง นะครับ นะสองอย่างนี้แลกแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ในการแลกเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนะ มันใช้เหล็กกับไม้ครับ2อย่างนี้ไอ้เงินเนี่ยใช้นิดหน่อย แต่ไอ้เหล็กกับไม้เนี่ย เราจะต้องเอาไว้อัพเมืองเราใช่ไหม ถ้าใครมีเหลือๆแล้วค่อยมาทำก็ได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราอัพตรงนี้หมดเราก็อัพเมืองไม่ได้นะครับ มันจะติดอยู่ที่เมือง นะครับ เมืองเราจะไม่พัฒนานะครับ โอเคสรุปนะครับ มังกรตัวแรกจะสร้างได้ 5 ชิ้นนะครับ โจมตี critical ความเร็ว damage hit สามารถสร้างได้ มังกรตัวที่2นะครับ จะสร้างได้1ป้องกันชีวิต ดูดซับ ต้านทาน ฟื้นฟูนะครับ ในส่วนของต้านทานกับฟื้นฟูไม่มี drop ต้องมาสร้างเองที่นี่ในตัวที่2นะครับ แต่ในส่วนของเซตโต้กลับนะครับ แล้วก็พลังงานแล้วก็ปวดร้าวนะครับ มันจะ drop ในด่านนรกนะครับ ซึ่งไอ้3อันเนี่ยคือมันเป็น content หลังๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ผมว่าเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปทีหลังนะครับ โอเค วันนี้ผมขอสร้างนะครับ ชุดฮิตแล้วกัน ผมจะสร้างชุดฮิตเอาให้แองกิสใช้นะครับ แล้วก็ ชิ้นแรกก็คือหมวก เสื้อรองเท้า เดี๋ยวผมจะสร้าง 3 ชิ้นหลังนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องประดับเนี่ยมันจะต้องใช้ไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาสร้างทีละอันนะครับ ก็ได้อีก 3 ชิ้นนะครับ 2 3 เนี่ยอย่างละชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นกันว่าจะได้ 5-6 ดาวแล้วเซตดีไหมนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าผมสร้าง 10 อันเนี่ย มันก็จะขาดอยู่ 300 ใช่ไหม วิธีการแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะ ก็คือกดตรงนี้เลยง่ายๆ มันมี shortcut อยู่ตรงนี้ครับ ก็สามารถแลกได้ ผมเอาอีก 30 ชิ้นนะ ให้มันได้ 30 สวยๆนะ นี่นะครับ 30 ชิ้นนะครับ ใช้เหล็กแล้วก็เนี่ย 75,000 75,000 เงินอีก 150,000 นะครับ ผลิตไปให้มันดูง่ายๆเนาะ เนี่ย ผมก็จะสร้างได้ 10 ชิ้น นะครับ โอเค ผมสร้างฮิตก่อน ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นไอหินแดงแล้วก็เขากวางเนี่ยสองอย่างเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ มันจะเพิ่มความระดับและความหายาก แต่เขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงเนี้ยควรเก็บมาใช้ทำของ 5-6 ดาวเท่านั้นนะครับ ไม่ควรเอาไปทำชิ้นชั้น 4-5 ดาวนะครับ ผมจะกดทั้ง2อันเลยนะ จึ๊บ มันก็จะไปเชื่อมต่อ หมวกนี่นะครับ ทุกชิ้น อ่ะ1อัน ขอ 6 ดาว สีอะไรก็ได้นะ 1 ลุย ทอง 5 ดาวอ่ะ ไม่ได้กดดูออฟด้วย 5 ดาวเดี๋ยวผมกดอีกอันจนกว่าจะได้ 6 ไป เอาผมลืมกดหิน 5 ดาวเหมือนเดิมนะครับ นี่ออฟตามนี้นะ สีทองอ่ะ แต่มันไม่ใช่ 6 ไง โอเค ใส่ 2 อันนะครับ อันที่ 3 แล้วนะ ยังไม่ได้ 6 ดาวเลยนะ6 ดาวมาแล้ว 1 อันแต่เป็นสีฟ้า อู้ โอเค เก็บเลยครับ พอละ ผมใช้สีฟ้าไปก่อน ขอเป็น 6 ดาวก็พอ นะครับ เป็นออฟหลักเนาะ อันที่ 2 ขอ 6 ดาว ดูเหมือนกดแล้วมันจะได้ง่ายขึ้นนะ ปึ๊บ5 ดาวปลดปุ๊บไม่ได้เลย อันนี้สวยสวยอยู่ HP พลังจบความเร็วนะครับ นี่ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ต่อ ปึ๊บ โอ้ย5 ดาวอ่ะ แม่นยำนะฮะ ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อีก ผมจะหมดแล้วเนี่ย 5-6 อันแล้วนะเนี่ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย เนี่ย5 อัน 5 ดาว เฮ้อ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ค่อยสวยเลย เหลืออีกกี่อันอ่ะ โหเหลืออีกแค่4 อันนะครับ ช่างมันช่างมัน ไป5 ดาว โอ้โหเอ้ย ยากจัง พลังป้องกันแม่นยำนะ อีก 5 6 6 6 6 6 6แน่นอนถ้าเป็นสีฟ้า <laughs> มันเหมือนจะแบบ โอ้โห ต้านทานนะฮะ ไอออฟแรกนี่รู้สึกว่าเปลี่ยนไม่ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปเปลี่ยนออฟดูนะครับ โอเค เอาไว้ใช้ก่อน รองเท้าแล้วนะครับ คุยกันเหลืออีกแค่2 ชิ้น 6เลย โอ้ย โอ้โห พอแล้วได้แล้ว อะไรก็เอาละ ขอ6ไว้ก่อน นี่ เอฟเฟกต์มีผล ใช้ได้ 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 โอ้โห สวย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  อันนี้สวยสวย สวยมาก สวยมาก โอเค ผมเหลืออีกแค่ชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวก็ผมเอาตรงนี้แล้วกัน เอาแหวนไปเลย มา แหวนนี่ยากสุดแล้วนะ คือให้มันได้ speed นี่ยากสุดเลยนะ คงไม่ได้ อ่ะ6 ดาวไม่ใช่ speed แน่นอนอ่ะ พลังป้องกัน <laughs> โอเค แหวนโคตรสวย พลังป้องกันเน่านะฮะ ทิ้งอย่างเดียวนะฮะ แหวนแบบนี้ โอเคนะครับเนี่ย ไม้กับเหล็กผมอะตอนแรกมีประมาณ 500,000 เนาะ 4-5 แสน ตอนนี้เหลืออยู่แค่แสนกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับการสร้างของก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครถ้าเกิดว่าอยากได้ของ 6 ดาว 5 ดาวก็มาลุ้นเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ สรุปนะครับ ก็ระวังไอ้ตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ เหล็กกับไม้ ถ้าไม่พอใช้ก็เมืองจะไม่พัฒนานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย